สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฮะมีใครที่ยังไม่บิดแอปเงินกู้เถื่อนบ้างครับ มีไหม นะฮะตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับนะฮะหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะฮะก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่เป็นคนใหม่นะฮะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังบ้างนะฮะแล้วก็ดูไลฟ์สดย้อนหลังบ้างนะครับนะฮะผมถือว่าทุก ๆ คลิปของผมนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะที่เข้ามาเจอปัญหาพวกนี้นะครับบางท่านก็ถามว่าโอ้โหมีแอปเงินกู้เนี่ย ผุดขึ้นมาเต็มเลยหลายชื่อเลยชื่อไหนเป็นโอ้โหใหม่ๆเพียบเลยนะครับหลายๆท่านก็เป็นคนเก่านะครับที่ผ่านจุดนี้มาได้แล้วเนี่ย หลายเดือนหลายปีนะครับก็ยังคงเข้ามาพูดคุยกันบ้างนะครับคนที่ผ่านจุดนี้มาแล้วจะรู้ดีจะทราบดีนะครับนะแล้วก็ชิลๆกับเรื่องพวกนี้แล้วนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะมาชิลกันเนี่ยกับเรื่องพวกนี้โอ้โห มันต้องผ่านอะไรมาเยอะนะครับบางท่านเนี่ยเจอแค่2แอปนะครับแต่ว่าจ่ายหลักแสนนะ ก็อย่างเช่น Easy มงคลฉับไวอย่างเงี้ยนะครับ แรกๆก็7วันนะฮะ กู้ไปกู้มาเนี่ยมีการจ่ายที่ดีเป็นซูเปอร์ VIP อย่างเงี้ยนะครับวนไปวนมาอยู่เงี้ย แค่ 2-3 แอปก็หลักแสนได้เช่นเดียวกันนะครับมีทั้ง7วันแบบเป็นงวด15วันก็มีนะครับหลายๆท่านก็จะเจอแต่ว่าบิดหมดแล้วแหละนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะใครๆถามว่ามีแอปไหนที่แบบโอ้โหโหดบ้างอะไรบ้างนะฮะ คำว่าโหดของพวกเราเนี่ยเป็นไง โทรทวงข่มขู่ด่าหยาบคายด่าทั้งเราคนรอบข้าง หนักอ่ะ อันนี้ก็โหดสำหรับบางคนที่กำลังจิตตกอยู่นะครับบางท่านก็โดนประจานอันนี้ก็เรียกว่าโหด สำหรับใครหลายๆคนหรือเปล่านะฮะ สำหรับโหดของผมคือตามถึงบ้าน นะฮะไอ้พวกนี้จะไม่มีการตามถึงบ้านนะฮะ ไม่มีมีแค่ข่มขู่นะครับเต็มที่ประจานนะฮะแล้วก็อาจจะมีโทรไปหาคนรอบข้างแบบ แทบทุกเบอร์ แทบทุกเบอร์ครับหลายๆท่านก็เจอแบบนี้นะฮะใครอยากแชร์ประสบการณ์นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะฮะว่าเจอแอปอะไรมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีแอปทันทีนะครับทันทีที่ เราพูดคุยในไลฟ์สดนะครับมีหลายๆคนก็เจออยู่นะครับมีคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีคนบิดเต็ม เยอะแยะบิดเพียบนะแอปทันทีก็ดูตามรูปนะครับเนี่ยตัวเนี้ยที่สอบถามเข้ามาเนี่ย สอบถามว่าเฮ้ยมันจะมาถึงบ้านหรือเปล่ามันจะยึดทรัพย์มันนู่นนี่นั่นหรือเปล่าไม่มีนะครับเป็นการข่มขู่เฉยๆฮะเต็มที่ก็ประจานครับแอปทันทีเนี่ยผม ยังไม่ค่อยเห็นการประจานนะอย่างนะใครที่เจอแอปทันทีอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหลายๆคนก็เจอมีตัง มีตังก็โอ้โหเห็นใน Play Store นะครับเนี่ยสองตัวเนี้ย นะผมเจอใน Play Store บ่อยนะครับ ก็ถ้าถามผมเนี่ยพี่ทำไมมันโฆษณาได้ทำไมมันยังมีอยู่ในแอปนี้ได้เนี่ยโอ้โหตอบยากนะประเทศไทย นะครับมีมาโอ้โหนมนานแล้วนี่เปลี่ยนชื่อวนไปวนมาเนี่ยเพียบเลยนะ จากสินเชื่อมือโปรก็เป็นเครดิตโปรมั่งอะไรมั่งเนี้ย จาก Eagle Credit ก็เป็น Easy Easy เงินกู้ Easy สินเชื่อ สินเชื่อ Easy Easy น้ำเงินม่วง Easy เขียว โอ้โห บานไทย เปลี่ยนไปเรื่อยฮะ โดนรวบโดนจับก็เท่านั้นน่ะ มันก็โผล่มาเรื่อยๆอีก ถามว่าเราไปตามเหรอ โดนจับแล้วยังอยู่ในคุกอยู่เปล่า เราไม่ได้ติดตามขนาดนั้น แค่รู้ว่าโดนรวบโดนจับแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะฮะ ไม่รู้มันออกมาตอนไหนอะไรยังไงเนี่ย เราไม่รู้หรอกก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้น ออกมาก็ผุดใหม่เหมือนเดิม นะแอปพวกนี้เยอะแยะเหมือนเดิม เชื่อผมเถอะนะที่นี่ประเทศไทยอย่าลืมนะทั้งโฆษณานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ทุกแพลตฟอร์ม อยากบอกว่า แอปพวกนี้นะ บิดได้เลย คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกมันอยู่ในโลกโซเชียลนะตำรวจเนี่ยที่เขาทราบดีในทั่วประเทศไทยเนี่ยเขาบอกเฮ้ยบิดได้เลย ให้คำแนะนำดีมากนะครับตำรวจที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ไป ไม่ต้องซีเรียสหรอกเราไปแจ้งความบางที่ไม่รับแจ้งไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร ไม่รู้ก็มี นะฮะตำรวจที่เขารู้เนี่ยเยอะ เพียบ เขาไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยบานไทยทั่วกรุงเทพทั่วกรุงเทพก็มีทั่วกรุงเทพแล้วกันขนาดแอปเถื่อนอยู่ในกรุงเทพยังไม่นี่กันเลย ก็ยังแจ้งกันวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับทั้งที่อยู่ในกรุงเทพก็มี เป็นตึกเป็นอะไรเนี่ยนะฮะทนายเขาไปแจ้งไปส่งหนังสือยื่นเรื่องยังไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วเราอะ <laughs> มดตัวน้อยตัวเล็ก แต่ว่าบิดอย่างเดียวครับ บิดได้ นะฮะบิดได้เลยนะครับ พวกแอปอะไรต่างๆเนี่ยเราวิเคราะห์เองได้นะครับนะในแต่ละสินเชื่อเนี่ยนะครับดอกเบี้ยมันสูง แทบ 100% ต่อแอป 100% ไม่ใช่ต่อเดือนนะ ต่ออาทิตย์โอ้วันที่5วันที่6มันก็ทวงแล้ว นะฮะยังไม่ครบอาทิตย์เอาแล้ว บิดได้เลยครับนะพวกนี้อะไรที่มันโทรหาญาติพี่น้องเราโทรหาชาวบ้านเขาเป็น10 20เบอร์ มันเถื่อนสินเชื่อถูกกฎหมายเขาไม่ทำกัน และพวกตัดต่อรูปภาพไปประจงประจานยิ่งแล้วเลยยิ่งสมควรบิด ไหนๆกูก็โดนแล้วกูบิดซะ ใครจะดราม่าไงก็แล้วแต่นะแต่ถ้ายังจ่ายอยู่ก็แล้วแต่นะครับเอาตัวให้รอดด้วย